สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมตามต่อเลขลาภผลพูลทวีงวดหนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับงวดก่อนก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ แปดหก ที่ท้ายสองตัว รางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผลงานงวด สิบหกทับเจ็ดทับหกสาม นะครับให้เลขวิ่ง มาสามตัวนะครับเลขแปดก็เข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขแปดหกก็เข้าไปนะครับสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขแปดเจ็ดสามสองแปดหก แปดหกเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมครับเราตามต่อครับงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมากันแล้วนะครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับ ลาภผลพูลทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่อง ให้เลขวิ่งสามตัวได้แก่เลขศูนย์ เลขสามเลขสี่แล้วชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลเก้าชุดได้แก่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามห้า สามแปด สามเก้า สี่ห้า สี่แปด สี่เก้าครับท่านผู้ชมครับจับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับเป็นเลขที่ใช่เลขที่ชอบเลขในใจของท่านผู้ชมก็จดไว้เลยครับแคปหน้าจอไว้เลยครับเป็นแนวทางงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ ลาภผลพูลทวีก็ให้เลขเด็ดมาต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชมครับแอนก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอนก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เบิกบานมีโชคมีชัยทั่วหน้ากันทุกๆวันนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ